หลายๆ คนน่าจะรออยู่เนาะ มาค่ะ recap misstiffanyuniverse ในรอบออดิชั่นดูซิซาร่าชอบใครบ้าง ซึ่งณตรงนี้อาจจะขอรวมถึงคนที่อาจจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วย แต่ว่าเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจได้เป็นอย่างดีค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรอบออดิชั่นของ misstiffanyuniverse ซึ่งปีนี้เนี่ยขอชื่นชมเลยที่มีสาวงามหน้าใหม่มาเยอะมากๆ แล้วพูดถึงเรื่องของปัญหาของสาวข้ามเพศหรือสาว trans ที่ต้องเจอในสังคมไทยนะคะ สาว trans แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็มี story ที่น่าสนใจพูดถึงเรื่องที่ตัวเองโดนอะไรต่างๆ มามากมายในอดีต แล้วก็ต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งคนที่จับใจซาร่าได้มีดังนี้เลย คนแรกนะคะเป็นคนที่องค์รวมซาร่าชอบมากที่สุดเลยคือคุณมีภูนะ เดินออกมาคือเหมือนผู้ชนะเลยพูดตรงๆ เป็นคนที่มีความมั่นใจเยอะมากๆ แล้วเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดความอ่านดีมากๆค่ะ อายุเพียง สิบแปด ปี แต่สามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษผ่านการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็มีแบบ well thought out process อย่างที่กรรมการได้มีการพูดไว้จริงๆ ว่าเป็นเด็กที่แบบสามารถที่จะไปได้ไกล มีชุดความคิดใหม่ๆนะคะ แต่ว่าการพูดอาจจะยังติดเรื่องของความตื่นเต้นโลกอยู่บ้าง แต่ว่าแบบชอบความเป็นตัวของตัวเองอะในน้ำเสียงเรารู้สึกได้ถึงความที่มันแบบไม่ได้เป็นแบบรูปแบบไม่ได้เป็นฟอร์มเลยแต่มันเป็นตัวของเขาจริงๆนะคะ พูดเลยว่าคนนี้น่าจับตามองจริงๆค่ะ คนที่สองนะคะที่ซาร่าชอบมากเหมือนกันคือหนูทินนะคะ คนนี้เป็น TikToker นะหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ตัวเธอนะคะก็สามารถที่จะแบบสื่อสารออกมาได้เป็นธรรมชาติมากๆซาร่าชอบความที่มันไม่ได้มีเป็นฟอร์มของการเป็นนางงาม แต่มันเป็นแบบความ fresh ความเป็นคนรุ่นใหม่เนาะและการพูดต่างๆ ชอบที่น้องเน้นย้ำเรื่องของการที่จะเป็นตัวของตัวเอง ในการมาประกวดตรงนี้ซึ่งมันหาได้ยากจริงๆในคนที่แบบยังคงความเป็นของตัวเองไว้มีความน่ารักใสๆแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย แน่นอนนะคะเพื่อนของซาร่าเองคุณกาฟิลนะคะซาร่าขอชื่นชมเลยที่คุณกาฟิลสามารถเอาตัวของคุณกาฟิลที่เป็นเวลาที่แบบว่าเราอยู่ด้วยกันในความตลกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปบนเวทีได้ ซึ่งก็ทำให้ได้ fast track ตรงนี้ไป แล้วก็ต้องขอชื่นชมจริงๆเพราะว่าคุณกาฟิลเป็นหนึ่งคนนะคะที่ออกมาให้สาระความรู้เรื่องฮอร์โมนเรื่องของการข้ามเพศต่างๆ ที่แบบมันนานมากๆ แล้วเป็นอีกหนึ่งคนที่ซาร่าก็ตามอยู่ด้วยคือชอบคอนเทนต์แล้วก็ชอบตัวตนของคุณกาฟิลมากๆไว้เดี๋ยวเจอกันนะ แน่นอนนะคะว่าอีกหนึ่งคนที่ได้ fast track ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดคือคนที่ได้ fast track นะคะก็คือคุณแม็กซี่นะคะเธอคนนี้ก็เป็นสาว trans รุ่นใหม่นะคะที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีมากๆ ชอบการพูดภาษาอังกฤษมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการเป็นดีไซเนอร์ด้วย เคยทำให้ผลงานของไทยแบบถูกมองเห็นไปในระดับสากลเลย ซึ่งตัวเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ซาร่ามองว่ามีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในปีนี้นะกระแสมาเรื่อยๆเลย แล้วก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นแนวใหม่ๆที่ทิฟฟานี่อาจจะเอาไปทำงานในองค์กรด้วยแล้วแบบเลิศ อีกหนึ่งคนที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับซาร่านะคะคือคุณก้อยนะคะ เพราะว่าจะเคยเห็นคุณก้อยเนี่ยเป็นผู้ชนะ Drag Race เนาะแล้วก็มาประกวดเพราะว่าต้องการที่จะหา opportunity ใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะไปถึงจุดที่เป็นความฝันของตัวเองนะก็พูดเลยว่าเพจอินเตอร์ต่างๆ ก็พากันแบบ support คุณก้อยเยอะมากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต่างชาติก็ให้การจับตามองค่ะ แล้วก็จะมีอยู่อีก สอง คนที่ซาร่าไม่มั่นใจว่าผ่านเข้ารอบไหมแต่ซาร่าชอบเรื่องราวนะคะคือของคุณปันนะคุณปันเนี่ยพูดถึงเรื่องที่ว่า มีหลายคนบอกว่าเธออาจจะดูไม่ใช่นางงามเลยต่างๆ แต่เธอรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นรูปร่างตัวเองเป็นแล้วก็ embrace ในสิ่งที่ตัวเองเป็นก็เลยมาประกวดตรงนี้เพื่อจะ challenge ตรงนี้ซาร่าฟังแล้วประทับใจอ่ะเพราะว่าคนหนึ่งนะคะคือคุณโยเกิร์ตนะชอบที่พูดเรื่องของกฎหมายเนาะเป็น trans ที่มีความรู้เรื่องของกฎหมายที่ดีมากๆเลย